ก็สวัสดีนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมจะสอนวิธีการ สร้าง เว็บไซต์ด้วยโปรแกรม Joomla หรือ ซี เอ็ม เอส Joomla นะครับ ซึ่งวันนี้สาระสำคัญของวันนี้ผมจะสอนเกี่ยวข้องกับการใส่เนื้อหานะครับ ใส่เนื้อหาแล้วก็สร้างหมวดหมวดหมู่นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ไปสร้างเมนูเพื่อที่จะเข้าเนื้อหาที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ก็เริ่มแรกเลยนะครับ เราเข้าเว็บไซต์ที่เราสร้าง ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ ของของผมคือตัวนี้เลยนะครับ ที่นี่ ปาตานีนะครับ ตัวนี้กด enter ครับ โอเคนะครับ อันนี้คือ ที่เข้าเว็บไซต์นะครับ ตัวนี้ส่วนที่ นี่หน้าเว็บไซต์นะครับ ส่วนตัวนี้ ผมจะเข้าหลังเว็บไซต์นะครับ คือผู้ดูแลระบบนะครับ ก็ พิมพ์เว็บไซต์ของเรา ดับเบิลยู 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 ที่นี่ปัตตานี แล้วก็ใส่คำว่า slash นะครับ ตัวนี้แล้วก็ administrator นะครับ อ่าตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็กด enter ครับ โอเคนะครับ ก็จะได้หน้าต่างนี้นะครับอ่าหน้า login ตัวนี้นะครับ ก็ใส่ชื่อของเราเลยนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้จะเลือก default ก็ได้นะครับ หรือภาษาอังกฤษคือ default คือมาจาก ตัวของโปรแกรมเลยนะครับ หรือว่าจะใช้ภาษาอังกฤษ คือ default ก็ภาษาอังกฤษนี่แหละนะครับ แล้วก็อันนี้ นะครับภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะครับ ก็กด login นะครับ โอเคนะครับ นี่คือ หลัง เว็บไซต์ของเรานะครับ หรือ back หลัง เว็บไซต์ที่เราจัดการข้อมูลจัดการเนื้อหาหรือ ใส่ ข้อมูลต่างๆก็หน้านี้นะครับ ส่วนที่เราจะดูหน้าเว็บไซต์ของเรานะครับ เราไปที่นี่เลยนะครับ กดตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ กดที่เว็บไซต์ที่ตัวนี้นะครับปุ๊บโอเคนะครับ โอเคก็จะได้หน้านี้นะครับ เราก็สมมติว่าอันนี้ของผมแล้วก็จะใส่ ตัวนี้ครับ ใส่ โอเคนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับ ก็กดเข้าสู่ระบบครับ โอเคนะครับนี่อ่า อันนี้ผมสร้างเว็บไซต์ อ่า หลายวันแล้วนะครับ ก็ ปุ่มต่างๆนี่ก็ ทางการสร้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงวันนี้ผมจะสร้าง เมนูอีกตัวหนึ่งที่นี่นะครับ คือเมนู เกี่ยวข้องกับอาหารของจังหวัดปัตตานีนะครับ หรืออาหารที่สำคัญของจังหวัดปัตตานีนะครับ เริ่ม แรกเลยนะครับ เราต้องสร้างเนื้อหาก่อนนะครับเนี่ยไปที่เนื้อหาเนื้อหานะครับเนี่ย โอเคนะครับ ไปที่หลังเว็บของเรานะครับ แล้วก็ไปที่เนื้อหานะครับ ไปที่ ตัวนี้เลยนะครับ เนื้อหานะครับ สิ่งที่เรา นะครับต้องเตรียมนะครับ ก็จะมี ไฟล์รูปภาพนะครับ แล้วก็ ข้อมูลของเรานะครับ นี่นะครับ ผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้สามารถคัดลอกได้เลยนะครับ อาหารประจำถิ่นที่สำคัญของจังหวัดปัตตานีนะครับ แล้วก็เราไปใส่ใน ไปที่เนื้อหานะครับเนี่ยเนื้อหาไปที่กดเนื้อหาแล้วก็กดที่เนื้อหาอีกทีหนึ่งนะครับ ไปที่ตัวนี้สีเขียวตัวนี้นะครับ กดที่คำว่าสร้างนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็หัวข้อนะครับ อ่านี่หัวข้อที่ผมสร้างก่อนหน้านั้นนะครับ เริ่มตั้งแต่เกี่ยวกับเราการละเล่นประเพณีวัฒนธรรมวันนี้ ใส่ตัวนี้ต่อเลยนะครับ อาหารประจำที่สำคัญนะครับ แล้วก็เราก็สร้างเนื้อหาเลยนะครับ ผมผมจะสร้างวิธีการโดยที่จะสร้างตารางนะครับนี่นะครับ อาหารก็จะใส่ประมาณสี่ประเภทนะครับ ที่จริงอาหารมีเยอะนะครับ แต่เราเลือกแค่นี้เอง แล้วก็เรา ขยายตัวนี้นะครับส่วนหน้านี้อาจจะใส่ เนื้อหานะครับ ข้อความอะไรประมาณนี้ครับ ส่วนข้างหน้านี้ใส่รูปภาพ หรือจะสลับกันก็ได้นะครับ แล้วแต่ใครถนัดนะครับ ส่วนของวิธีของผมนี่จะใส่ ฝั่งนี้เป็นข้อความนะครับ ฝั่งนี้เป็น รูปภาพนะครับ ข้อความนี้เราสามารถที่จะก๊อปใน Word ของเราได้เลยนะครับเนี่ยของผมเริ่มจากนาซีดาเกตัวนี้ คลิกขวานะครับ คัดลอกเลยนะครับ หรือ Copy นะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ ตัวนี้ Control V เลยก็ได้นะครับ กด Control แล้วก็ V เลยนะครับ ก็จะวางมาเลยนะครับ ส่วนรูปภาพนี้นะครับ เราจะเอาจากโฟลเดอร์ที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ กดที่นี่หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ไปที่ ที่นี่เลยนะครับ ที่คำว่ารูปภาพตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ตัวนี้นะครับของผมนี่เพื่อสะดวกในการเรียกใช้หรือว่าจะลงใน Joomla ของผมเนี่ยผมก็จะใช้หน้านี้เลยนะครับ ไม่ได้ใส่ใน banner หรือ header หรือ อะไรเนี่ย sample sample data อะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็จะไว้ข้างหน้านี้เลยนะครับ ก็ไปที่ นะครับ เลือกไฟล์นะครับ แล้วก็ไปเอาอาหาร เมื่อกี้นาซิดาเกนะครับ ก็นี่ เนี่ย คืออาหารทั้งหมดผมจะใส่หมดเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่นาซิดาเกไก่กอและมาตาบะ แล้วก็ รอยอกนะครับ ก็กดไว้เลยนะครับ แล้วก็ เริ่มอัปโหลดนะครับ โอเคนะครับ นี่มันจะมีข้อความสีเขียวนี้นะครับ อัปโหลดสมบูรณ์หมดแล้วนะครับ ก็เริ่มที่ตัวนี้เลยนะครับ เราต้องจำด้วยนะครับว่าของเราเนี่ย นาซิดาเกคือตัวนี้นะครับ เราก็ดูภาพก็รู้เลยนะครับโอเคนะครับ ของผมก็นี่ตัวนี้ ก็ กดตัวนี้ครับ เพิ่มในเนื้อหานะครับ โอเคนะครับ ก็จะได้ตัวนี้ก็ทำคลิกขยายได้ครับ คลิกที่รูปภาพแล้วก็ขยายได้ครับ นี่ตัวนี้ให้มันใหญ่หน่อยนะครับ เพื่อ ความเด่นชัดของข้อมูลนะครับ อ่าซิดาเกได้แล้ว ต่อไปนะครับ เราก็ไปที่ไก่กอและนะครับ อันนี้ ทำใหญ่หน่อยโอเคนะครับ คลิกขวานะครับ Copy นะครับ อ่าก็นี้ Ctrl V เลยครับ Ctrl อันนี้ขยับไปข้างหน้าหน่อย ตอนนี้จัดได้เหมือน โปรแกรม Word นะครับโอเคนะครับเนื้อหาเนี่ยง่ายๆนะครับส่วนตอนนี้ก็กดที่นี่หนึ่งครั้งแล้วก็ไปที่ ไม่ต้องอ่าเนี่ยไปที่รูปภาพนะครับ แล้วของผมก็เมื่อกี้ ไก่ก็และก็ตัวนี้ครับ โอเคนะครับกดที่นี่หนึ่งครั้งนะครับ อ่าโอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปก็ ก็ มัตตบะนะครับมัตตบะมัตตบะนะครับ โดยเฉพาะเดือนเดือน รอมฎอนหรือเดือนศีลอดเนี่ยนะครับเป็นอาหารที่ น่ารับประทานมากเลยนะครับ โดยเฉพาะ พื้นที่ ที่มี ชื่อเสียงนะครับในการ ทำมัตตบะคือปูยุทธนะครับจังหวัดปัตตานีนะครับ อันนี้เราคัดลอกตัวนี้ไปที่ ใส่เนื้อหาตัวนี้ Ctrl V เลยนะครับ อันนี้ โอเคนะครับ ก็ รูปภาพอ๋อใส่รูปภาพกดตัวนี้แล้วก็ไปที่ รูปภาพนะครับ ก็ไปที่มาตรบะตัวนี้ครับก็เพิ่มเนื้อหาครับ คลิกที่นี่หนึ่งครั้ง ขยายครับโอเคนะครับ สุดท้ายนะครับ ท้ายคืออะไรครับ อ๋อรอยอดรอยอด หรือรอเจาะนั่นเองนะครับภาษามาลายูรอเจาะรอเจาะคัดลอกหมดเลยนะครับ ตอนนี้ คลิกขวาอ่า Ctrl V นะครับหรือ อ่า Ctrl Paste นะครับ อ่ารูปภาพเช่นกันนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยเข้าไปที่รูปภาพ ไปที่ รอยเยาะรอยเยาะนะครับโอเคนะครับก็อัพเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผิดนะครับต้องข้างบนนี้นะครับเนี่ย เพิ่ม กดที่รูปภาพขยายหน่อยนะครับ เราต้องเตรียมข้อมูลก่อนนะครับเพื่อง่ายต่อการจัดการข้อมูลที่อยู่หน้าเว็บไซต์ของเรานะครับก็ตอนนี้เมื่อเราทำ หน้านี้เสร็จแล้วนะครับเราก็ปิดแล้วก็อันนี้บันทึกแล้วก็ปิดเลยหน้านี้อันนี้คือเนื้อหาครับ ทีนี้เนื้อหาที่ผมสร้างนี่ตั้งแต่เกี่ยวกับเราประเพณีวัฒนธรรมการละเล่นพื้นเมืองอาหารนี่ตัวนี้นะครับ เราสร้างเนื้อหาก่อนนะครับทุกครั้งที่เราสร้างปุ่มหรือเมนูนี้เราต้องสร้างเนื้อหาก่อนนะครับ โอเคเมื่อกี้เนื้อหาแล้วนะครับแล้วก็ไปที่ที่เดิมนะครับไปที่เนื้อหานะครับไปที่หมวดหมู่นะครับ หมวดหมู่เสร็จแล้วนะครับไปที่สร้างครับตัวนี้ที่สร้างครับ โอเคนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คลิกที่นี่แล้วก็ส่วนที่ตัวอื่น สิ่งที่เราเคยสร้างแล้วมันจะ โชว์เลยนะครับกดตัวนี้นะครับปิดนะครับบันทึกแล้วก็ปิดนะครับ คือภาษาอังกฤษ save and close นะครับตัวนี้ โอเคนะครับ อ่า โอเค แล้วก็สุดท้ายนะครับไปที่ อ่าเราจะสร้างเมนูให้อยู่ที่นี่ครับนี่นี่ ประเด็นหลักก็คือตัวนี้ครับ เราไปที่เมนูครับไปที่ main menu ตัวนี้ที่มีรูปบ้านนะครับปึ๊บ main menu เสร็จแล้วนะครับ ไปที่สร้างนะครับ ภาษาอังกฤษคืออะไรครับ สร้างคือ create นะครับ กดตัวนี้ อ่าโอเคนะครับ แล้วก็ชื่อเมนูนะครับอ่าชื่อเมนูก็ อ่าก็ใส่ อาหารประจำถิ่นนี้นะครับ ส่วนชนิดของเมนูนะครับ ให้ สร้างเนื้อหานะครับ หรือคนอื่นจะสร้างตัวอื่นอะไรแต่ว่าที่ผมเนี่ยคือคืออันนี้ผมไม่สร้างเนื้อหาอยู่นี่นะครับ เนื้อหาเนื้อหาเดี่ยวนะครับตัวนี้ โอเคนะครับ กดเสร็จแล้วนะครับ ต้องมีการเลือกตัวนี้ด้วยนะครับเนี่ยกดตัวนี้ด้วยครับภาษาอังกฤษคืออะไรครับ choose นะครับ ตัวนี้คือ create หรือว่าสร้างครับ choose ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไป choose ตัวนี้ครับ คือเลือกตัวนี้ อ่าโอเคนะครับ ส่วนตัวอื่นก็ไม่ต้องแก้ไขแล้วนะครับ เพราะว่าผมตั้งค่าโมดูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กด คำว่า บันทึก และปิดนะครับ save and close นะครับ กดตัวนี้ ทีนี้เรามาดูผลลัพธ์กันนะครับตัวนี้ เราต้อง refresh ที่นี่ทุกครั้งนะครับ หลังจากที่เราบันทึกนะครับเนี่ย refresh หนึ่งครั้งนะโอเคมาแล้วนะครับตัวนี้ ก็มาแล้วนะครับโอเคนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ลองกด home เกี่ยวกับเรา เพณีวัฒนธรรมการเล่นพื้นเมืองอาการเล่น การละเล่น พื้นเมืองนะครับ อาหารประจำถิ่นก็โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้วิธีการ ใส่เนื้อหานะครับ สร้างหมวดหมวดหมู่นะครับ แล้วก็สร้างเมนูนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับบน YouTube เพื่อเป็นกำลังใจในการทำ คลิป ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณมากที่รับชมคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ